ยิ่งใหญ่มาก นี่นะคะ ในการส่งงานสำเร็จรูปอ่างจากุซซี่หรือว่าปั้นน้ำตกของเรานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือพิเศษนะ แบบพิเศษก็คือว่าบ้านลูกค้า เครนเล็กราคาถูกไม่ถึงนะคะ ต้องเป็นเครนใหญ่ ซึ่งตรงนี้ต้องจ่ายเพิ่มนะจ๊ะ จ่ายเพิ่มค่ะ จ่ายเพิ่ม เป็นเครนใหญ่แบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันในการปั้นน้ำตกวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหินชั้นน้ำนะคะ ที่เป็นหินจริงอะน้ำหนัก ต่อก้อนมันไม่น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือ เราต้องใช้เครน ในการยกแล้วก็พื้นที่ก็คือเข้าไม่ถึงตรงนี้ก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันอีกทีเดี๋ยวจะมาเนรมิตอันนี้เป็นสระ สไตล์ธรรมชาตินะคะ ใช้หินแบบ หินเมทัลลิกเป็นหินธรรมชาติหินแกรนิตนะคะ เมทัลลิกนะ นี่ก็จะมีลายของมันสวยมากๆนะใครชอบชื่นชมในสไตล์แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ แล้วก็ม่านน้ำดีไซน์นะคะ ดุจสวรรค์ในบ้านคุณค่ะ